เฮ้เฮ้เฮ้ได้เล่นเลยอะ สิบเก้าชั่วโมง กำลังอยู่ระหว่างดาวน์โหลดล่วงหน้า โลกใหม่ของ Marvel พร้อมด้วยฮีโร่ อะไรพร้อมเออเฮ้ยเฮ้ยพร้อมด้วยเหล่าฮีโร่กำลังจะมา ตรวจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฟอร์มข้างล่าง กูนึกว่าจะได้เล่นเลย แต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ เฮ้ย Rocket ขอลองหน่อยอยากรู้อยากรู้อยากลองอีได้เล่นแล้ว beta ก็เอา beta test ก็เอา เอ้ากรูซ กูกดทำไมอะดาวน์โหลด อ๋อ อ๋อนี่ไงนะมินิเกมที่เขาบอก โอ้ โอ้ Star-Lord บินได้โอ้ โอ้ โอ้ว้าวเป็นมินิเกมน่าโหลดโอ้ยตัวเหี้ยเลยอะ ยิงมัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ วู้วู้วู้ วู้ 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 จ้า ยิงแม่งเลย โอ้โหเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นอุ้ยมันเร็วขึ้นว้าว ว้าว ว้าวมันเร็วขึ้น บินค้างอย่างนี้เออไม่ได้นี่หว่ามีเออเออรถรถโอ้ยแท็กซี่ โอ้รถเมล์รถบัสโอ้ยตึกตึก โอ้โอ้ชิตโอ้ยิงมากยิงมากยิงมากเลยห้าร้อยแต้ม ไปบินไปเลย Star-Lord ไอตัวชิบหายของมาเวล ถ้ามึงไม่ทำให้ธานอสตื่นจาก มนต์สะกดแม่แอะแมนติสมึงก็ โลกก็ไม่เป็นอย่างนี้ อ๋ออ๋อมี rate score สูงสุดด้วย แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ของผมจะโหลดเสร็จปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สอบข้อมูลแล้วเฮ้ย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 ดาวน์โหลดเสร็จแล้วรู้แล้ว ยังไงอะไปไปสิ กูจะเล่นไปไป หรือว่าที่เขาบอกก็คือ เกม อยู่แค่นี้ ลองตายดูดิเออโอเค อ๋อนี่ไงเราเสร็จแล้ว ต้องการเข้าสู่โลก Marvel Future Revolution หรือไม่ไม่ ทำไม ผมมองเป็น <laughs> คิดดีไม่ได้เลยเห็นรูปนี้ <laughs> กลมๆสองอัน <coughs> โอ้อ้าว ขณะนี้เป็นช่วงเวลาดาวน์โหลดล่วงหน้า พวกเรามีกำหนดจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้ กรุณารออีกไม่นาน ขอบคุณสำหรับที่สนใจ Marvel Future ไม่ได้เล่น สิบเก้าชั่วโมงกูก็จะเล่นเล่น หลอกลวง ไว้พรุ่งนี้อย่ามาอัดให้ดูนะครับผม กูโดนหลอกไม่นะ